สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง FINO One นะคะ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมฟีโนในช่อง FINO One อีกแล้วนะฮะ แล้ว วันนี้ไม่ใช่วันนี้ เมื่อ2 วันที่แล้วนะฮะ เกม <coughs> Nok piece ได้ทำการอัปเดตมานะฮะ ซึ่งเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะ อัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆเลย มีหลายอย่างเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ซื้อ เอ้ยผมก็ทำการไป ฆ่าเอาเอเนลเพื่อได้กระบองมันมาเรียบร้อย แล้วผมก็จะมารีวิว แล้วก็อัปเดตมาอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ผลสายฟ้ากับผลสั่นสะเทือน ผลสั่นสะเทือนเป็นผล legendary นะ แล้วก็เวลตัน 650 นะ stack ก็ตัน อัพได้2,002อัน แล้วก็อีก600อัพอะไรก็ได้ เนี่ย มันจะตัน ตามนั้น แต่ตัวนี้มันคุยช้าจังวะ ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวขายไอที่มันเป็นพุ่งๆอะไรวะไอหอยสังอะไรสักอย่างแค่แต่ ดูยงดูวันพีซยังไงของกูวะเนี่ยคือ มันจะเป็นหอยที่ไว้พุ่งโคตรเท่เลยอะเร็วชิบหายด้วย นะ แล้วผมก็ทำการไปสุ่มผล สายฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะ ดูสิโคตรหล่อเท่ ซึ่งผมก็ไม่เสียดายผลน้ำแข็งหรอกนะ เพราะว่าผลน้ำแข็งมัน น่าจะยืบนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงหลายรอบจังวะ เจ๋งศาสตร์ มาเราจะลองซื้อมานะฮะ แล้วก็เอามาเล่นกันเลยนะ เล่นในเกาะลอยฟ้าดูซิซื้อมาสักสองอันนี่ โอเค นี่ นี่นะ หน้าตามันก็เป็นแบบนี้เลยนะ นี่หน้าตาโคตรเท่ดูสิ อุ้ย เฮ้ย ใช้ได้ประมาณ 40 ทีนะ ผมขอขึ้นไปยึดธงด้านบนแล้วกัน <laughs> กลุ่มโจรสลัด FINO One ต้องได้ ข้าต้องยึดธง เพราะข้าคือกลุ่มโจรสลัด FINO One นี่มายึดละ แกไม่สามารถ อะไรสัก ข้าจะมายึด ธงของเจ้า ถ้าเจ้าไม่อยู่นะ ดู ผมขออนุญาตยึดธงแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ยึดธงเสร็จแล้วก็ ไปทำการรีวิวได้เลยนะฮะ รีวิวอะไร รีวิวโพลนะฮะ อาวุธของ e n e w นะฮะ ก็ เฮ้ย เฮ้ย จะถึงไหมวะ โอเค ถึง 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 วับ นี่ warp โอเคประมาณนี้ ดูนะฮะ Pole Damage เอ้ย ดู skill นะฮะ 900 นะฮะ อัพแค่ 500 นะฮะ damage 900 เลยนะฮะ นี่ โคตรเทพ แล้วดูอีก skill หนึ่งนะฮะ มารอแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บเดียวจริงๆ skill นี้เป็น skill สายฟ้าฟาดอะฮะ ซึ่ง damage 900 เหมือนกันนะฮะ แต่ไม่โดนเลยว่ะ ช่างมันเถอะ แล้วเราก็จะมารีวิวผลสายฟ้านะฮะ เปียว เปียว Jesus Christ แปลกมากเลยการ warp เนี่ย โอเค มาดู skill แรกนะฮะ ยิง เปียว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 ก็แรงอยู่นะ skill 2โอ้โห อะไรวะเนี่ย แรงมาก โอเค เป็นน่าจะเป็น skill LOE ของมันนะ ซึ่งไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะโดนกี่ตัว ขอยิงสายฟ้า ปิ้วปิ้วปิ้วผมขอมาดูอีกทีนะ มาดูอีกทีว่าดามว่าฟุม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 โอเค เป็นสีทางแบบนี้ซึ่งไม่โดนเลยสักตัวนะฮะ ดู skill C นะฮะ skill C เอา <gasps> เอลทอ เอลทอเลยดิเออโคตรหล่อเท่เลยอะครับน้องๆ มาดู skill V นะฮะ น่าจะเป็นบอลสายฟ้าอ้าวแล้วยิงไปไหนวะนั่นเดี๋ยว ยิงไปไหน ยิงไปไหนวะ โอ้ fuck โอ้ไม่น่าเลย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ผมเสียดายผลน้ำแข็งมากเลยเพราะผลน้ำแข็งมันตี LOE นะ ผมก็เอาผลนี้มารีวิว ขอให้100วิวเหอะ ถ้า100วิวผมก็จะดีใจมาก โอ้โห ขอเนี่ยไปสุ่มผลอ้ายกูตกโอเค ขอไปสุ่มผลแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ผมทำการมาสุ่มผลเรียบร้อยนะฮะ ผมก็จะมาสุ่มผลเลยนะฮะ ดูซิว่าผมจะได้ผลน้ำแข็งกลับคืนมาหรือเปล่านะฮะ หรือจะได้ผล legendary มารีวิวอีกอะอืม ดี ดีมากเลย ขอ drop แป๊บหนึ่งนะฮะ กัดฟันแล้ว ขอโยนไปแล้วก็อัด skill fuck โอเค กูขอตายไปกับตัวกูแล้วกันเดี๋ยวทุกคนนี้สุ่มผลอะไรก็ขอจบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะฮะ ผมก็ มีของในอัปเดตก็ประมาณนี้นะ ก็คลิปก็ยาว 6 นาทีแล้วขอจบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ